สวัสดีค่ะทุกคน ป้าชากาแฟนะคะ วันนี้ป้าจะมาแบ่งปันชาเขียวสูตร ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เพื่อนๆกับถุงกระดาษนะคะ เมื่อวานนี้เราทำชาเย็นไปแล้วเนาะ ชาไทยเย็น ชาสีส้มนะคะ เพื่อนๆบางคนก็จะเรียกชาสีส้ม ชาไทยเย็น ชาเย็นนะคะ ตัวเดียวกันนะคะ เพื่อนๆ นั่นคือชาสีส้มนะคะ ใส่นม ถ้าชาดำก็คือชาสีส้มไม่ใส่นมนะคะ อันนี้ป้าจะมาแบ่งแบ่งปันสูตรชาสีเขียว ยี่สิบสอง ออนซ์กับถุงกระดาษเนาะ ชาเขียวนี่ตัวนี้ป้าจะใช้ตรามือตัวเดียวอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ แล้วเราจะมาดูวิธีการใช้ชาตรามือตัวเดียว หรือว่าชาที่เราใช้ชาท้องตลาด ที่เราใช้ตัวเดียวให้เข้าใจกับชาตรามือเลยนะคะ แต่ชาไทยของป้านั้นเป็นชาผสมนะคะ มันก็จะเข้มข้นกว่าชาอย่างเงี้ยปกตินะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ชาเขียวตรามือชาเขียว แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ก่อนนะคะเพื่อนๆ เหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ ชาเขียวตรามือ ป้าใช้ช้อนโต๊ะธรรมดานะคะ ตักช้อนโต๊ะกินข้าวเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆ ใช้ตักตลอดนะคะ มันก็เลยเลอะๆนิดนึงนี่ไม่เลอะชานะคะ สองช้อนโต๊ะ พูนนะคะ ถ้าเป็นชาปกติอย่างเงี้ย เราไม่ได้มีชาตัวที่เข้มๆมาผสมเนาะ สองช้อนโต๊ะพูนแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เลยเมื่อก่อนป้าก็ใช้อย่างนี้แหละค่ะ ตอนป้าชงใหม่ๆแก้วต่อแก้วตอนนั้นลูกค้าเราไม่เยอะเราก็ไม่ได้ทำเบสชาไว้นะคะ ป้าก็ใช้แบบนี้ น้ำร้อนค่ะ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ มิลลิลิตร ขึ้นอยู่กับชาละเอียดมากละเอียดน้อยนะคะ ถ้าชาไม่ค่อยละเอียดก็นี่แหละค่ะ ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเราก็ล้างใบชาอีกสักนิดนึงเนาะ เสียดายความเข้มของชาเวลาเรากรองนะคะ เดี๋ยวดูค่ะ ดูแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจนะคะ วิธีการทำ เราจะได้ไม่ต้องเปลืองชามาก คนนะคะ คนให้ สิบยี่สิบ วิ ก็แล้วแต่ หรือบางคนจะแช่ใบชาทิ้งไว้ก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ชงคนแล้วเดี๋ยวเรากรองกลับไปกลับมานะคะ คนสักหน่อยค่ะ ให้เขาได้ระเหย เขาได้รับ อ่า สัมผัสกับอากาศนะคะ มันจะได้กลิ่นชาหอมๆ ชาเขียวตรามือตัวนี้เป็นชาที่มีกลิ่นมะลินะคะเพื่อนๆ มันจะมีสองตัวนะคะ สีเข้มๆหน่อยก็คือที่มันไม่มีกลิ่นมะลิ บางคนเขาไม่ชอบกลิ่นมะลิเนาะ แต่ว่าของป้าอย่างเงี้ย คือที่ร้านป้าใช้อย่างนี้มาตั้งแต่เริ่มแรกเลย ลูกค้าเขาชินแล้วนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้มา หอมดีค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรากรองกลับไปกลับมานะคะเพื่อนๆ
นะคะ กรองกลับไปกลับมาค่ะสักสามสี่รอบห้ารอบก็แล้วแต่ถนัดนะคะ ให้ชามันสัมผัสกับอากาศแล้วมันจะมีกลิ่นหอมนะคะเพื่อนๆที่เขาบอกชักชากรองชานั่นแหละค่ะเหมือนกันนะคะเพื่อให้ชามันสัมผัสกับอากาศน้ำชาเนี่ยสัมผัสกับอากาศแล้วก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นจมูกนะคะอ่าเราจะได้สีชาเข้มๆอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆบีบค่ะชาเขียวไม่ต้องไปบีบแรงนะคะเพราะว่าชาเขียวเขาเเป็นใบชาสด
เรายังสามารถเติมน้ำได้อีกนิดหน่อยนะคะ เสียดายชาล้างเอาสักหน่อยค่ะ ความเข้มยังมีเนี่ยนะคะ เสียดายเรียบร้อยค่ะ อ่า เห็นไหมคะ ใบน้ำชามันก็จะเริ่มจาง ไม่เอาแล้วค่ะพอนะคะ เราจะได้น้ำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ เพื่อนๆ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะนะคะ อ่า ครีมเทียม ครึ่งช้อนโต๊ะ เหมือนชาไทยเลยค่ะสูตรนะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ เพื่อนๆ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง คนนะคะ บางคนจะมีที่ตีฟองก็ใช้ที่ตีฟองช่วยก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ ใช้ตัวนี้ช่วยอย่างนี้ช่วยก็ได้ค่ะ แต่ป้าไม่ถนัด <laughs> ป้าไม่ชิน เสร็จแล้วค่ะ คนให้น้ำตาล ให้น้ำตาลให้ครีมเทียมละลายนะคะ เพื่อนๆ แก้วเป๊กนะคะ แก้วเป๊กแก้วตวง สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ไซส์นี้ของป้า นมข้นหวานค่ะ นมข้นหวาน สามสิบ เหมือนกันค่ะ เหมือนกับชาไทยนะคะ ใส่ลงไป เราใช้ อันนี้นมจืดนะคะเพื่อนๆ นมจืด นมสด นมพาสเจอไรส์เนี่ยค่ะ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเป็นนมข้นจืดป้าจะใช้โรยข้างบนนะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะเพื่อนๆ สีชาสวยมากนะคะ สองช้อนโต๊ะแล้วเราก็เทสกัดไปกัดมา บางคนจะแช่ใบชาก็ได้นะคะ แต่ถ้าแช่นานน่ะ ชามันจะฝาด แล้วน้ำที่จะชงก็ต้องร้อนจัดๆ ร้อนตลอดเวลานะคะเพื่อนๆ มันจะไม่ทำให้ชาฝาดนะคะ แต่ชาเขียวถ้าเราแช่นานเกินไปมันจะฝาด เพราะมันเป็นใบชาสดนะคะเพื่อนๆ เขาไม่ได้หมักหรือว่าไม่ได้อบมาเหมือนกับใบชาไทยสีส้มนะคะ เสร็จเรียบร้อย ต่อไปแก้วยี่สิบสองออนซ์เสร็จแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่แก้วใส่ถุงทีเดียวพร้อมกัน ต่อไปก็จะเป็นถุงกระดาษ ใบชานะคะเพื่อนๆ สามช้อนโต๊ะพูนนะคะ ต้องพูนค่ะนะคะ สามช้อนโต๊ะพูนแบบนี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม น้ำอยู่ที่สองร้อยยี่สิบนะคะเพื่อนๆ ชาเขียวแบบถุงกระดาษ น้ำร้อนสองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ใส่ไปเลยค่ะ เผื่อๆไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ชามันก็จะ อันนี้ก็เราก็เผื่อไว้ เดี๋ยวชามันก็จะดูดน้ำร้อน ดูดอะไรอมน้ำไปอีกนะคะ ใบชา คนค่ะ และมันไม่ต้องเป๊ะไม่ต้องปะอะไรหรอกนะคะเพื่อนๆ เอาแค่เรากะคำนวณประมาณแล้วมันได้รสชาติที่มันโอเค มัน เอ่อ ใกล้เคียงกันก็ได้นะคะ ไม่ต้องเป๊ะแล้วค่ะ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก ใครอยากจะให้มันลดใบชาลงหรืออะไรก็ได้ แล้วแต่พื้นที่นะคะ บางคนเขาไม่ได้ชอบกินชาเข้มเนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าอีกทีนึง แต่อันนี้เราเป็นสูตรกลางๆที่เราใช้นะคะ ในขณะที่ลูกค้ามาสั่งเราครั้งแรก เราจะต้องมีสูตรหลักของเราทำให้เขา เพราะว่าเขาไม่รู้หรอกว่าหวานมากหวานน้อยของเราประมาณไหน เขากินครั้งที่สองเขาถึงจะบอกเราได้ว่าเขาจะลดหวานหรือเพิ่มหวานนะคะ ร้านบ้านๆอย่างเราก็อย่างนี้แหละค่ะเราก็ต้องศึกษาลูกค้านิดนึงเนาะร้านของเรามันร้านบ้านๆเราต้นทุนสูงหรือว่าใช้อะไรที่มันต้นทุนสูงมากเราก็สู้ไม่ไหวนะคะเพื่อนๆกรองใบชาค่ะกลับไปกลับมานะคะเพื่อนๆ
สักสามสี่รอบก็ได้ค่ะหรือใครจะแช่ใบชาทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะคะ สีชายังเข้มอยู่นะคะเพื่อนๆเติมน้ำลงไปนะคะ นะคะ ล้างค่ะนิดหน่อยนะคะให้เห็นได้ความเข้มของชา ไม่ต้องกลัวค่ะว่ามันจะจืดนะคะเสร็จแล้วเราจะได้น้ำชาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยมิลลิลิตร นะคะน้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆสามช้อนโต๊ะธรรมดานี่แหละค่ะเต็มๆอย่างเงี้ย
นะคะ ไม่ต้องถึงกับพูนหรอกค่ะนะคะเต็มๆแบบนี้ ครีมเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะอย่างนี้นะคะใส่ลงไป คนนะคะ เวลาป้าทำขายอ่ะป้าจะใช้เบสชานะคะ วันนี้ป้ามาทำให้ดูแบบพงแก้วต่อแก้วสำหรับคนมือใหม่ที่ยังไม่กะเบสชาไม่ได้คำนวณยังไม่เก่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราขายไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะชินค่ะนะคะ นมข้นจืดหรือนมจืดนะคะสามสิบมิลลิลิตรเหมือนกันค่ะนะคะ นมข้นจืดนมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร นะคะเพื่อนๆ นี่พอดีเป๊ะเต็มแก้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาชิมแล้ว นะคะ ใส่แก้วใส่ถุงค่ะ ยี่สิบสองออนซ์นะคะเราไม่ต้องใส่น้ำแข็งจนล้นแก้วนะคะเพื่อนๆบีบน้ำแข็งให้มันยุบๆค่ะให้มันแน่นๆนะคะนี่ เราจะได้น้ำชาพอดีเกือบจะเต็มแก้วเติมน้ำแข็งอีกนิดนึง นะ ท็อปด้วยนมข้นจืดป้าจะใส่นมข้นจืดด้านบนนะคะหรือใครจะใส่เป็นฟองนมก็ได้นะคะเพื่อนๆเรียบร้อยค่ะชาเขียวแก้วยี่สิบสองออนซ์นะคะ ชาเขียวแก้วยี่สิบสองออนซ์นะเพื่อนๆถุงกระดาษนะคะสูตรถุงกระดาษถุงไซส์เจ็ดคูณสิบเอ็ดนะคะเพื่อนๆถุงนี้ คนค่ะนะคะก่อนจะเท กระดกตูดแก้วเข้าไปเห็นไหมคะเพื่อนๆมันจะมีน้ำแข็งเหลือพื้นที่เหลือให้เรานะคะ ใส่นมเข้าไป โรยนมค่ะ นะคะถ้ารู้สึกว่ามันหลวมไปนะคะมันจะละลายเร็วเราก็เติมน้ำแข็งนิดนึง นะแล้วก็กะกะเอาก่อนเติมแล้วก็เท่าไหร่เห็นไหมใส่น้ำแข็งนิดนึงมันจะอยู่ประมาณนี้ มัดปากถุงนะคะเพื่อนๆมัดปากถุงป้าสอนแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาชิมก่อนนะคะ เราจะมาชิมก่อน อือ หวานกลมกล่อมกำลังดีได้รสชาติชาฝาดฝาดติด กกโคนลิ้นปลายลิ้นนะคะเพื่อนๆมันจะมีถ้าชาเข้มข้นนี่เราจะ ได้ความฝาดของชานะมันจะติดอยู่ที่ลิ้นเราแต่ไม่ใช่ฝาดเฟื่อนมันกินไม่ได้นะคะมันจะได้รสชาติของชาโอเคค่ะ อันนี้แก้วสูตรถุงกระดาษนะคะไปปรับเอาค่ะนะคะหวานมากหวานน้อยมันมากมันน้อย หรือว่าความเข้มข้นขนาดไหนเราก็ไปปรับใช้เอานะคะเพื่อนๆอันนี้ก็มาเป็นสูตรให้เป็นแนวทางเป็นกลางๆนะคะ ถ้าใครจะใช้สูตรนี้ขายก็ขายได้เลยค่ะรับรองค่ะมีลูกค้าประจำแน่นอนนะคะเพื่อนๆของป้านี้ถ้าเป็นพวกชาลูกค้าส่วนใหญ่ที่เราขายอยู่ทุกวันนี้จะเป็นลูกค้าประจำนะคะ ลูกค้าใหม่ๆก็จะมีแวะเวียนมาคือเขาไปบอกต่อกันนะคะเพื่อนๆแก้วยี่สิบสองออนซ์ค่ะมาชิม อือหือ หวานมันกลมกล่อมกำลังดี อืมแต่อันนี้มันขึ้นอยู่กับพื้นที่นะคะเพื่อนๆว่าใครชอบแบบไหน เดี๋ยวลูกค้าเขาคนไหนชอบหวานมากกว่านี้เขาจะสั่งเราแต่ส่วนใหญ่อะหวานขนาดนี้บางคนเขาว่าหวานไปด้วยซ้ำนะคะอันนี้มันเป็นสูตรเข้มข้นหวานมันนะคะเพื่อนๆ ถ้า ไม่หวานก็ลดน้ำตาลลงนะคะเราอย่าไปลดนมข้นหวานนะคะเพราะนมข้นหวานของเรานี่เราใช้ปริมาณเดียว ทุกสูตรนะคะมันไม่ได้เยอะ ลดน้ำตาลเอานะคะเพื่อนๆเราใช้จริงๆการใช้น้ำตาลมันก็จะช่วยให้รสชาติของเครื่องดื่มกลมกล่อมนะคะเพื่อนๆลดต้นทุนด้วยแต่ถ้าเป็นนมเนี่ย มันแพงต้นทุนมันสูงนะคะเราขายโซนบ้านๆโซนทั่วๆไปไปอย่างเงี้ยนะคะเราไม่ได้ขายแบบร้านใหญ่ร้านดังเขาก็เน้น เอ่อ วัตถุดิบแพงๆได้เพราะขายราคาแพงเนาะของเราเราขายราคาไม่แพงเราก็หาอะไรก็ได้ที่มาช่วยลดต้นทุนเรานะคะ อันนี้เอาไปทำ ขายเอาไปปรับใช้ปรับขายกันเอานะคะเพื่อนๆ ชาตรามือนะคะถ้าใครใช้ชาชาตรามืออย่างเดียวสอง อ่าสูตรนี้ปริมาณใบชาขนาดนี้สีชากำลังสวยนะคะเพื่อนๆ สีชากำลังสวยรสชาติชากำลังดีนะคะแต่ถ้าแช่นานไปกว่านี้มันจะเฝื่อนนะคะแล้วถ้าน้ำไม่ร้อนสีชามันจะซีดมันจะไม่เขียวสดแบบนี้นะคะเพื่อนๆเราต้องใช้น้ำที่มันร้อนจัดๆนะคะแล้วชาจะไม่เฝื่อนไม่ฝาด โอเคค่ะวันนี้มาแบ่งปันสูตรชาเขียวแก้วยี่สิบสองออนซ์กับถุงกระดาษนะคะเพื่อนๆปรับใช้กันค่ะนะคะมาเป็นแนวทางพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะสวัสดีค่ะ